ได้ข่าวว่าเอาไปแล้วไม่ได้ขนกลับ
มีครับมีลูกค้าสนใจ
<laughs> เล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงทำไมถึงไม่ได้ขนกลับ
ก็เราเอาไปประกวดนะครับก็มีทางลูกค้าเขาสนใจอย่างเงี้ยครับเขาชอบเขาขอซื้อเราก็
ครับ
แบ่ง
แบ่งเลย
แล้วก็ไม่ได้กลับก็เราก็ส่งมอบเลยครับก็มี
ไม่ได้กลับก็มี ส่งมอบที่นู่นเลย
ใช่ครับ
นะครับทำไม DG ถึงชอบ ที่จะพัฒนาเรื่อง IVF
ก็คือเรามีแม่ donor แม่ตัวให้ของเราอะครับ
ครับ
ที่เราต้องการที่จะขยายฝูงของลูกเขาอะให้มากขึ้นโดยที่ไม่ให้เขาท้องแค่ปีละตัวครับ
อ๋อ
ก็คือถ้าเราทำ IVF เราก็จะสามารถได้ลูกของเขาปีละหลายๆตัวเนี่ย
ครับเกษตรกรเขาเจอปัญหาเรื่องมดลูกทะลัก
ครับ ครับ
เนาะ มดลูกทะลักเนี่ยพอจะบอกได้ไหมครับว่าสาเหตุเขาเกิดจากอะไร
สาเหตุหลักๆก็
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมอยู่ที่ DG Ranch อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับมาพูดคุยกับคุณหมอเอ็มวันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศการจัดการฟาร์มวัวขนาดใหญ่นะครับว่ามีวิธีการจัดการและดูแลอย่างไรเราไปติดตามรับชมบรรยากาศการจัดการฟาร์มวัวกันเลยครับ ที่นี่พื้นที่กี่ไร่นะครับคุณหมอเอ็ม
600กว่าไร่ครับ
600 กว่าไร่นะครับ กับวัว100 กว่าตัวเนาะ
ครับ180ตัว
ก็จากที่เคยไปงานประกวดก็เห็นว่าเอาไปแล้วไม่ได้ขนกลับ
มีครับมีลูกค้าสนใจ
<laughs> เล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงทำไมถึงไม่ได้ขนกลับ
ก็เราเอาไปประกวดนะครับก็มีทางลูกค้าเขาสนใจอย่างเงี้ยครับเขาชอบเขาขอซื้อเราก็
ครับ
แบ่ง
แบ่งเลย
แล้วก็ไม่ได้กลับก็เราก็ส่งมอบเลยครับก็มี
ไม่ได้กลับก็มี ส่งมอบที่นู่นเลย
ใช่ครับ
นะครับ เป็นอีกฟาร์มหนึ่งนะครับ เป็นฟาร์มน้องใหม่ DG นะครับแต่พันธุกรรมนี้ไม่ธรรมดาเนาะ
ครับ
เป็นพันธุกรรม ระดับประเทศเลยนะครับที่นำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกา ตัวนี้เป็นโซนอะไรครับแนะนำหน่อย
โซนนี้ก็จะเป็นแม่เลี้ยงลูก
ครับ
2 เดือนครับลูกเขาก็จะรุ่น2 เดือนนะครับ ก็จะเป็นแม่ของ
อ๋อ แม่ที่คลอดแล้ว
ใช่ครับมีหลายๆแบรนด์จากนอก
ตัวนี้เป็น
ตัวนี้ก็เป็นวัวนมเป็นวัวนมครับ
ลูกผสมไหมครับหรือไง เป็นวัวนม
ตัวนี้เขาจะเลี้ยงลูก IVF ของเราครับ
อ๋อครับ ก็นี่อีกคำถามหนึ่งเกษตรกรเขาเจอปัญหาเรื่องมดลูกทะลัก
ครับ ครับ
เนาะ มดลูกทะลักเนี่ยพอจะบอกได้ไหมครับว่าสาเหตุเขาเกิดจากอะไร
สาเหตุหลักๆก็ เขามีลูกตัวใหญ่
ราคามีสาเหตุอื่นไหมครับ
สาเหตุอื่นก็อย่าง เขาจะมีช่องคลอดตื้นบางตัววัวจะมีช่องคลอดที่ตื้นนะครับ
ครับ
โดย ถ้าเขาคลอดลูกตัวใหญ่ก็จะ มันจะไวขึ้นมันจะหย่อนลงมาคือ
ครับ
แล้วก็บางตัวมีลูกหลายๆตัวก็จะเกิดการหย่อนของมดลูกมันก็ไหลออกมาได้เหมือนกันนะครับ
มีหลายปัจจัยเนาะ
ครับ
นะครับแล้วตัวที่เคยเป็นมดลูกทะลักแล้วนะครับ แล้วครั้งต่อไปท้องต่อไปเขาสามารถท้องได้อีกใช่ไหมครับ
สามารถท้องได้อีกแต่ว่าก็จะเป็นปัญหาเดิมครับส่วนรวมแล้วถ้าตัวไหนที่เคยออกแล้วเขาก็จะออกอยู่อย่างนั้นครับ
อืมครับครับ ก็นี่สาเหตุหลักๆก็ มีหลายปัจจัยเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ ที่นี่มีไหมครับ
มีครับมีครับ
มีเหมือนกัน นะครับแล้วที่นี่จัดการยังไงทีนี้
ที่นี่เราก็ต้องดูแลใกล้ชิดปกติครับ เราก็ต้องคอยระวัง
ครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งตัวนี้มีชื่อว่าอะไร
ใช่ เมจิกบับบ้าครับ
เมจิกบับบ้านะครับ
ครับ
นำเข้ามาจากไหนพี่
นำเข้ามาจากเอมมอนแลนด์ครับ
ครับจุดเด่นเขาเป็นยังไงครับ
จุดเด่นตัวนี้ครับเป็น กล้ามเนื้อครับ แล้วก็กระดูก สันหลังที่ยาว
ครับ
เขาจะเป็นวัวตัวยาวครับ
ด้านหลังเขาครับ นี่ ยาวมากนะครับตัวนี้ได้กี่ตันนะพี่เนี่ย
ตัวนี้น่าจะไม่ถึงตันนะ
ไม่ถึงตันเนาะ
อยู่ที่800-900ได้
ครับนี่ ส่วนที่เห็นนี่ก็จะเป็น
ก็จะเป็น
แม่ท้องหมดเลย
แม่รอคลอดครับ
แม่รอคลอดอ๋อแม่รอคลอด
แม่รอคลอด ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวัวที่ท้อง IVF ของเรา
อ๋อ
ที่เพิ่งท้องใหม่เราจะเอามาเลี้ยงขังแยกไว้ก่อน
ครับนี่ก็ IVF เหมือนกัน
ตัวนี้เป็นแม่เลือดร้อยท้อง AI หลอดครับ AI ธรรมชาติ
อ๋อ
ครับ
ครับครับ
ครับ
ที่นี่ IVF เยอะไหมครับที่นี่
เยอะครับ
เยอะเลย
ครับ
ทำสาเหตุหน่อยทำไมเลือกที่ใช้เทคโนโลยี IVF คือ IVF มันมีมานานแล้วเนาะแต่เพิ่งจะมีการนิยมช่วงหลังๆนี้นะครับ
ใช่ครับ
สาเหตุทำไม DG ถึงชอบ ที่จะพัฒนาเรื่อง IVF
ก็คือเรามีแม่ donor แม่ตัวให้ของเราครับ
ครับ
ที่เราต้องการที่จะขยายฝูงของลูกเขาขึ้นโดยที่ไม่ให้เขาท้องแค่ปีละตัวครับ
อ๋อ
ก็คือถ้าเราทำ IVF เราก็จะสามารถได้ลูกของเขาปีละหลายตัวอย่างเงี้ยครับ
ครับแม่ donor นะครับแล้วก็พ่อ
ใช่ครับ
นะครับอาจจะมีถ้าคู่นี้จับคู่กันก็ได้ปีละตัว
พ่อ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าใช้ฝากไข่ย้ายตัวอ่อนเนาะ
ครับ
ก็จะได้ ปีหนึ่งมันเป็น100ตัวเลยถ้าเรามีแม่ตัวรับที่ปริมาณมากพอเนาะ
ใช่ครับ
นี่นะครับนี่คือสาเหตุแม่ตัวรับ
ครับ
แล้วมี ข้อเสียไหมครับสำหรับ IVF เนี่ยเผื่อเกษตรกรก็อยากจะเรียนรู้เรื่อง
ข้อเสียนะครับ
IVF
จริงๆข้อเสียก็มันก็มีครับ ก็จะเป็นตรง สภาพอากาศ
ครับอย่างบ้านเราเนาะร้อนเนาะ
ใช่ ดูแลเป็นพิเศษแล้วก็ต้องดูช่วงเวลาที่เหมาะสมในการฝากด้วยครับ เรามันมีผลไหม
ครับเห็นบอกว่าค่าใช้จ่ายเขาแพงด้วย
ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูง
นะครับ นี่นะครับนี่คือข้อเสียของเขา
ครับแต่ว่าถ้าสำเร็จก็คุ้มครับ
นะครับทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียเนาะ คุ้มเนาะเพราะว่ามันได้พันธุ์แท้มาเลย
ใช่ครับ
นะครับ ได้พันธุ์แท้และขยายพันธุ์ได้เร็ว
ครับ
นะครับสำหรับ IVF ทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียนะครับก็ต้องเข้าใจตรงนั้น
ใช่ อันนี้เป็นแม่ Beefmaster รอคลอดของเรา
อ๋อรอคลอด
ก็จะ มีกำหนดคลอดเดือนหน้าครับเราก็จะแยกขึ้นมา
ครับ อย่างรอคลอดอย่างนี้ ต้องขังไว้กี่เดือนครับ ถึงวันคลอดเลย
เราจะขังไว้จนถึงคลอดพอเขาคลอดแล้วก็ประมาณ2 สัปดาห์เราก็จะย้ายเข้าไปฝูงใหญ่ครับ
ครับ ถามเป็นความรู้อีกว่าสมมุติว่าแม่เขาตั้งท้องเนี่ยนะครับ กี่เดือนหรือว่าใกล้คลอดกี่เดือนถึงจะมาขังคอกอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้เขาชนกัน
ครับ โดยทั่วไปแล้วก็อยู่ที่8 เดือนครึ่งครับเราจะเอาขึ้น
ใกล้คลอดเลยนะครับประมาณเดือนเศษ2
ครับ
เดือนอยู่ประมาณนี้เนาะ
ครับ ครับ
เพื่อให้เขาอยู่นิ่งแล้วนะครับ
ใช่ครับ เป็นลูกบีฟหย่านมครับ
อ๋อวิทยานมนี่กี่เดือนพี่
ครับ ที่นี่หย่า6 เดือนครับ
ครับ พูดถึงเรื่องยานมเนี่ยเกษตรกรหลายๆคนก็จะโทรมาปรึกษาช่อง WasanNoy เนาะ
ครับ
ว่าเอ๊ะทำไม วัวเลี้ยงลูกนะครับบางตัวเลี้ยงมาจะปีแล้วไม่ยอมเป็นสัตว์เลย เกิดจากการหย่านมไหมครับ
มีส่วนครับ
ครับ
โดยถ้าเราเลี้ยงเขาไม่เต็มที่แล้วก็ลูกเขาดึงนมเนี่ยครับ
ครับ
เขาก็จะมีโอกาสกลับสัตว์ได้ช้า
แล้วกี่เดือนดีครับถึงจะจับแยกได้
ถ้าอย่างเร็วสุดก็5 เดือน
5 เดือน
ครับ
นะครับนี่นะครับถือว่าเป็นเกร็ดความรู้แล้วกันนะครับใครที่มี แม่เลี้ยงลูกอยู่นะครับ5 เดือนควรจะจับแยกซะกับสัตว์ได้เร็วขึ้น
ถ้าไม่จับแยกก็ แยกให้เขากินเป็นเวลาให้เขากินน้อยลง
อ๋อ ครับผม นี่เกษตรกรหลายๆคนก็กลัวแบบลูกผอมอะไรเงี้ยบางตัวเลี้ยงยันปีเลยก็มีแม่เลี้ยงลูกเนาะก็จะมีปัญหาเรื่องการกลับสัตว์เนาะ
ครับ ครับใช่
นะครับฟาร์มที่นี่เขาจะหย่าที่5 เดือนนะครับขั้นต่ำนะครับไปดูฟาร์มนู้นครับผม
ครับ
นี่นะครับคุณหมอพอจะแนะนำเรื่องโรคหนึ่งได้ไหม รู้สึกว่าช่วงนี้เขาจะมีปัญหาเรื่อง ภาวะแท้ง โรคที่มันแท้งบ่อยๆนะครับ
อืมครับ
ครับเกิดจากอะไรครับคุณหมอ
ถ้าแท้งในช่วงแรกๆก็อาจจะเกิดแบบว่าบางตัววัวเขา ตัวอ่อนเขาฝังตัวไม่แข็งแรงเนี่ยครับ
ครับ
เราจำเป็นต้อง กักเขาให้อยู่ในช่วง3 เดือนแรกก่อน
อ๋อ
ครับถ้าตัวไหนที่เขามีประวัติแบบ
เคยแท้งมาก่อน
หลุดง่ายครับ
ครับ
เราจะขังเขาแบบ หลังจาก3 เดือนไปแล้วถึงเราถึงจะเอาเข้าฝูงนี่ครับ
อ๋อครับ คือที่บอกว่าภาวะแท้งง่ายแท้งง่ายเนาะ
ครับบางตัวเขาจะเป็นโดยตัวเขาอะครับ
ครับ
ครับเราก็ต้อง คือ save เขา คือดูแลเขาเป็นพิเศษครับ
ครับหลักๆคือ พอเขารู้ว่าเขาท้องก็
ใช่ครับ
ควรจะอยู่ก่อน3 เดือนแรกนะครับกักไว้ก่อน
ใช่ครับเราจะ ขังคอกเดี่ยวเลยครับให้เขาอยู่ตัวเดียวอะครับ
ครับ อ๋อเพื่อไม่ให้กระแทกกันเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็หลังนั้นค่อยปล่อยฝูงอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็
ครับ ใช่ครับ
พอได้8 เดือนค่อยมาขังอีกทีเพื่อรอคลอดอีกแล้วนะครับ
ใช่ครับ ครับ
นะครับ
คอก
ก็ถือว่าเป็นข้อมูลเป็นเกร็ดความรู้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่มีประสบปัญหาเรื่องวัวแท้ง
ครับ
แท้งบ่อยบางตัว3 เดือน4 เดือนก็ยังแท้งนะครับ
ครับ
อาจจะเป็นเพราะ ไอ้ตัวน้ำเชื้อเขาฝัง
ไม่แข็งครับ
ผิวเนาะฝังไม่ลึกนะครับเจาะไข่ไม่ลึกก็เลยทำให้เขามีอาการแท้งนะครับโซนนี้เป็นโซนอะไรครับหมอเอ็ม
คอกนี้จะเป็นคอกที่เราใช้แม่ มาผลิตตัวรับเองครับ
อืม
มันจะเป็นลูกผสมชาโลเล่ลูกผสม Beefmaster ครับแถว
ครับ
จะเป็นลูกผสมครับแล้วเราก็เอาน้ำเชื้อเฮียฟอร์ดแยกเพศของต่างประเทศ
อ๋อ
เข้ามาผสมครับเพื่อที่จะเอาลูกเขาไปทำแม่ตัวรับ
ครับ แม่ตัวรับ
ครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นลูกที่เกิดก็จะเป็นลูกเฮียฟอร์ดนะครับ
ครับครับ
ก็จะเป็นหน้าขาวๆนะครับ
แล้วเฮียฟอร์ดเนี่ยกับชาโลเล่Beefmaster มันต่างกันยังไงพี่พอจะจำแนกได้ไหม
มันโดยรวมก็เป็นวัว ของยุโรปเหมือนกันนะครับเป็นวัวพื้นเมืองหนาวเหมือนกันก็จะไม่แตกต่างครับแต่อยู่ที่เราเลือกใช้ครับ
ครับ ครับ
มากกว่า
อย่างที่เห็นนี่เป็นเด็กๆนี่เป็นเฮียฟอร์ดไหมครับ
ใช่ครับตัวหน้าขาวๆจะเป็นลูกเฮียฟอร์ดที่เราผสม
อ๋อครับอ๋อ
อย่างตัวนั้นก็เพิ่งคลอดเมื่อวานครับ
ครับครับ แล้วถ้าเป็นตัวผู้เราจะไปทำอะไรทีนี้
ตัวผู้เราก็เลี้ยงแล้วก็ขายเนื้อครับ
ขายเนื้อ
ครับ
ก็จะมีอีกโซนหนึ่งหรือว่าอีกที่หนึ่งมารับไป
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นแม่ตัวรับตั้งท้องของเรา
อ๋อ
ทั้งหมดเลยครับ
รู้สึกว่าที่นี่จะมีแม่ตัวรับเยอะมากเลย
ใช่ครับ
ตอนนี้มีปัจจุบันมีกี่ตัวแล้วครับ
แม่ตัวรับอยู่ที่40ตัว
40ตัวเลยนะครับจากวัว100 กว่าตัว
ครับ
ซึ่งมีแม่ตัวรับนี่เกือบเกือบ เกือบครึ่งของฟาร์มเลย
ครับ
นะครับ ก็ ผมว่าจุดมุ่งหมายนี้น่าจะ IVF ทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับเนาะ อาจจะ ภายในอนาคตอันใกล้นี่น่าจะเห็น DG เป็นฟาร์มวัวเลือดร้อยที่มีปริมาณเป้าหมายนี้เท่าไหร่ครับได้ถามเฮียไหม
เราเลี้ยงเราจะไม่เน้นปริมาณนะครับใช่ไหมครับเป้าหมายก็อยู่ไม่เกิน300
ครับ 300นะครับ300ตัวในฟาร์มอยู่ประมาณนี้เพื่อมีคุณภาพเนาะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ที่เนี่ยที่นี่แม่ตัวรับเยอะมากนะครับ
ครับ
แล้วแม่ตัวรับนี่ กี่ปีครับถึงปลดประจำการ
จริงๆเราจะใช้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าเขาจะไม่สามารถ ฝากได้ครับ
อ๋อ
ครับเราสามารถเอากลับมาใช้ได้อีกครับเราไม่
แล้วเคยมีปัญหาไหมพี่ เรื่องแม่ตัวรับเรื่องแบบ
เคยมีปัญหาไหม
ผสมแล้วไม่ติดทุกทีเนี่ยมีไหม
มีครับ
มีเหมือนกัน
มีอย่างเราคัดซื้อเข้ามาเราตรวจโรคทำโปรแกรมวัคซีน
ครับ
เคลียร์พยาธิในเม็ดเลือดอะไรเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เราก็จะเอามาฝาก
ครับ
ครับพอฝากรอบหนึ่งรอบสองสามไม่ติดเราก็จะคัดไปผสมเทียม
ครับ
ถ้าผสมเทียมแล้วยังไม่ติดเราก็จะใช้พ่อพันธุ์คุมฝูง
จริงเลย
ครับ ถ้าคุมฝูงแล้วยังไม่ติดเราก็ ต้องคัดออกครับ
อ๋อครับผม
ครับ
นี่ก็เป็นแม่ท้องไหมครับตัวนี้
อันนี้จะเป็นแม่ท้องว่างแล้วก็แม่รอผสมครับ
แม่ท้องว่าง อ๋อนะครับแม่ท้องว่างรอผสม
ครับ
ใช้วิธีการเช็ค การกลับสัตว์ยังไง ที่นี่
เราจะมี checker ครับคอยเช็คสัตว์ให้เราครับ
อืม ครับ
ครับ ตัวนี้ก็ checker ก็จะเป็นวัวลานครับ เราจะเอา ผ่าตัดเบี่ยงลึงเขามาไว้ข้างข้างท้อง
อ๋อ
เพื่อไม่ให้เขา ผสมแม่วัวเราได้
ผสมได้ อ๋อ
ให้เขาเช็คให้เราอย่างเดียวครับ
ครับ นี่ก็เป็นวิธีการจัดการเรื่องการ ผสม ตั้งแต่จนท้องจนถึง แยกนมเลยนะครับ ส่วนใหญ่ที่นี่ก็ใช้ผสมเทียมถ้าส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อครับ แล้วผสมติดยากเนี่ยนะครับเกิดจากอะไรคุณหมอ
ผสมติดยาก มีหลายๆสาเหตุหลายๆปัจจัยครับ
ครับ
ก็จะมีรังไข่ไม่สมบูรณ์ปัญหามดลูกอักเสบหลังคลอดนะครับ
อืม
แล้วก็การเลี้ยง ไม่เต็มที่ไม่สมบูรณ์
ก็มีส่วน วัวนี่สามารถเป็นหมันได้ไหม
โดยทั่วๆไป ก็สามารถเป็นได้
แต่ที่นี่เจอไหมครับที่นี่
หลายๆสาเหตุก็มีครับ
มี
ครับ
คืออาการเขาเป็นยังไงครับวัวหมัน
คือเขาก็จะเป็นสัตว์ เราเป็นสัตว์ตรงรอบปกติแต่ว่าผสมไม่ติด
เขาเคยมีลูกมาไหม
ไม่เคย
ไม่เคยมีลูกมา
เขาจะไม่ให้ลูกเราเลย
ก็คือตั้งแต่เด็กจนถึงโตจนพร้อมผสมเนี่ยยังไม่เคยมีลูกเลย
ครับ
เป็นสัตว์ปกติแต่ผสมไม่ติด
ครับ
นะครับแล้วเราเช็คยังไงครับทีนี้
เราก็เช็คจากอัลตราซาวด์
อ๋อมีเครื่องซาว
ครับ
นะครับ
เคยมีอย่างแฝดบางตัวก็แฝดที่มันเป็นผู้เมียเป็นฟีมาตินเนี่ยครับ
ครับ
เราก็จะซาวเช็คได้ มีปีกมดลูกรังไข่ที่เล็กกว่าปกติอย่างนี้ครับ
อ๋อแบบนั้นก็คือยังไงก็ผสมไม่ติดแน่นอน
ใช่ครับ
ถ้าแฝดผู้กับเมียนะครับออกมาเกษตรกรหลายคนก็จะ ดีใจเนาะที่ได้แฝดนะครับแต่ต้องดูก่อนว่าแฝดเป็นแฝดเมียเมียผู้ผู้หรือผู้เมียเนาะ
ครับ
ส่วนใหญ่เขาเรียกว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับที่เป็นหมันแน่นอนเนี่ย
น่าจะเกือบ90
90% เลยผู้เมียเนาะ
เกือบ ใช่ครับ
ข้อมูลแล้วกันนะครับคนที่ได้แฝดนะครับ แต่เพิ่งดีใจต้องดูว่าแฝดเขาแฝดอะไรเนาะ
ครับ ครับ
<laughs> บางทีแฝดเมียก็ดีใจไปนะครับแต่ว่าแฝดผู้เมียเนี่ยสำคัญเลยเนาะ
ใช่ครับ ครับ
90% เขาจะเป็นหมัน
ครับ
นะครับตัวผู้ก็เป็นหมันเลยพี่
ตัวผู้ไม่เป็นครับปกติ
ไม่เป็นเนาะจะเป็นเฉพาะตัวเมียเรื่องรังไข่เนาะ
ครับ
อ๋อนี่เขาตามตัวนี้สงสัยจะเป็นสัตว์
ใช่ครับ
มีน้ำเมือกไหลแล้วพี่เนาะ
ครับน่าเขาจะมีรอบของเขาอะครับ ก็จะถึงรอบเขาแล้วครับก็น่าจะกลับสัตว์แล้วครับ
อ๋อ อ๋อ คืออย่างนี้ถ้ามีน้ำเมือกไหลก็คือ เริ่มนับได้อย่างหรือยัง
เราจะยังไม่นับจนกว่าเขาจะแสดงอาการนะครับ
ครับ
ถ้ายังเมือกไหลแล้วเขายังเฉยๆยังไม่ไล่ปีนตัวอื่นยังไม่มีอาการเราก็ยังไม่นับ
เอาที่นี่นับยังไงครับขอเป็นข้อมูลหน่อย
เราจะนับ ถ้าจะผสมเราต้องนับหลังจากตัวเมียยืนนิ่งใช่ไหม
นิ่งคือเขาต้องแสดงอาการครบทุกอย่างเลยครับ
ใช่ครับ
อย่างเช่นอะไรบ้าง
อย่างเช่นไล่ปีนตัวอื่นอย่างเงี้ยครับ
นายปีนตัวอื่น
จิ๋ม
ยิ้มบวม
อวัยวะเพศบวม
ครับ
แดงเมือกไหลอย่างเงี้ยครับ
นี่คือ3อาการนี้
ครับ
นะครับ
แล้วก็เวลา checker เช็คเขาจะยอมให้ checker ขึ้นเราก็จะเริ่มนับชั่วโมงตอนนั้น
อ๋อ ตัวนี้ checker ยังไม่ขึ้น
ใช่
ก็คือเรารู้แล้วว่า เรียกว่าแรก
ครับแล้วก็ต้องคอยสังเกตอาการต่อ
อ๋อนะครับตัวนี้ checker แค่มาดมๆอยู่ยังไม่ขึ้นเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าขึ้นก็คือนั่นคือเขายืนนิ่งแล้ว
ครับ
นี่ขึ้นแล้ว
ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่านิ่งแล้ว
นี่คือเราเริ่มนับเขาแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
นี่คือยืนนิ่งให้ checker เราขึ้นแล้ว
ครับ
หลังจากยืนนิ่งนับกี่ชั่วโมงพี่
ถ้าเป็นวัวสาวก็จะอยู่ใน rate 12 ชั่วโมงครับครับ
12 ชั่วโมง
แล้วถ้าเป็นแม่วัวก็จะ18
ครับ อ๋อถ้าเป็นแม่วัวที่เคยมีท้องมาแล้วก็ 18นะครับแล้วเคยแบบผสม
ครับ
เลย18 24ชั่วโมงไหมที่นี่
มีครับ
เป็นเพราะอะไร
มี เพราะว่าวัวบางตัวเรามีอัลตราซาวด์เราเช็คระบบมันได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ อ๋อ
บางตัวไข่มันตกช้าครับ
ตกช้า แล้วก็เข้าเช็คเลย
เราก็จะ late เวลาผสม
แสดงว่าเวลาผสมที่นี่ก็ต้องเช็คระบบรังไข่ภายในก่อนเนาะ
ออกไปอีก ใช่ครับ
ถ้าพร้อมให้ผสมเพื่อจะไม่เสียเวลา
ครับ ใช่ครับ ก็จะมีการจดประวัติการผสม
อ๋อ
ไว้ครับ
แต่ละตัวมีประวัติไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ ครับ
ก็แสดงอาการที่เหมือนเดิมออกมา
ครับ
อ๋อนี่ก็เป็นเครื่อง ครบครันนะครับ
จะเป็นซองปฏิบัติการครับที่เรานำเข้ามาครับ
อ๋อ ครับ
ก็จะใช้
นี่ก็นำเข้ามาจากต่างประเทศเลย
ใช่ครับ
โอ้ทุกอย่างเป็นของต่างประเทศเลย
มันจะเป็นระบบไฮดรอลิกครับ
อ๋อเข้าไปดูได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะครับ
เราก็จะเปิดเครื่อง
อ๋อ
เปิดเครื่อง
ทีนี้ ถึงล้านไหมครับเครื่องนี้
เราก็จะ ก็เกือบเกือบ
เป็นไฮดรอลิกทั้งหมดเลยนะครับโอ้
<laughs> ครับ ก็จะมีปุ่ม control อยู่ตรงนี้ครับ
ครับครับ
ถ้าจะให้เราก็เปิดเข้าข้าง
อ๋อ
หน้า ก็หนีบตัว
อ๋อหนีบเข้า
ก็จะมีระบบ
โอ้ไฮดรอลิกทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ตัวเข้าตรงนี้เลยเนาะ
เราก็จะเข้า
ถ้าฉีดยาผสมก็ซองนี้เลย
ใช่ครับ ผสมล้างมดลูก ฉีดยาเข้าสอง
อ๋อครับครับ
ตีเบอร์ด้วย
ตีเบอร์ก็ตรงนี้ นะครับ อ๋อ ทุกอย่างครบครัน ก็จะวนเข้าตรงนู้นได้
ครับ
ซาวก็ซาวตรงนี้เลย
ใช่ครับก็จะเป็น
นี้ลงเก็บ
โกดัง โกดังเก็บวัตถุดิบของเราครับ
ฟาง วัตถุดิบอาหาร นะครับอุปกรณ์พร้อมมากเลยนะครับที่นี่ มีอุปกรณ์ทุ่นแรงทุกอย่างเลยไม่ว่าจะ
ครับ
เครื่องอัดฟางเครื่องช็อป เครื่องแม้กระทั่งเครื่องโปรยปุ๋ยคอก
ครับเครื่องหว่านขี้วัว
ก็มี นะครับ นี่นะครับ
อันนี้ก็จะเป็น มีทั้งฟางมีทั้งหญ้าอัดโลครับ
ครับ
เป็นหญ้าที่เราทำกันเองครับเป็นหญ้าที่เราปลูกเอง
อ๋อแล้วฟางล่ะครับพี่
ฟางก็เราก็ทำกันเองโดยที่แบบ เรามีชาวนามาขาย
อ๋อ
ข้าวที่โรงสีแล้วเขาจะให้เราไปอัด
ครับครับ
เราก็อัดมา ตุน ไว้ของเราเพื่อใช้งาน
โอ้เยอะมากเลย
ครับ
นะครับนี่คือแหล่งเสบียงของน้องวัว
ใช่ครับ
ทั้งหมดในฟาร์มนี้นะครับ แล้วก็นอกจากหญ้าจากฟางแล้วด้วย
มันเส้นมีลำ
มีมันเส้นมีลำแล้วก็มีรู้สึกว่าจะเป็น
กากถั่วเหลือง
ตอข้าวโพดนะครับหรืออะไร
กากถั่วเหลือง
กากถั่วเหลือง ครับ ก็นี่คือในอัตราส่วนที่เฉพาะของฟาร์มเนาะก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับ
ใช่ ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นหญ้าแห้งอัดก้อนเล็กครับ
อ๋อครับ
เป็นแพงโกล่า
ครับ สำหรับคนที่อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์ม DG นี้นะครับ
ครับ
มาได้ไหม
ครับ มาได้ตลอดครับ ก็จะสามารถ โทรติดต่อเข้ามาก่อนก็จะเพิ่มความสะดวกให้ยิ่งขึ้นนะครับ
ครับผม
ครับ
ช่องทางติดต่อที่ไหนบ้างครับ
ติดต่อจะมีเบอร์อยู่ทางเพจแล้วก็ติดต่อทางผมเบอร์ผมก็ได้ครับ
ครับผม
ครับ094ครับ8636649ครับ
ครับผมก็ใครอยากจะมาเยี่ยมชมฟาร์ม DG นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยแต่ต้องติดต่อมาก่อนล่วงหน้าก่อนเนาะนะครับเพื่อทางบุคลากรที่จะได้เตรียมตัวนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
บริการถือว่าบริการดีมากนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ ที่นี่มีจำหน่ายอะไรบ้างครับ คุณหมอ
ที่นี่ก็จะมีจำหน่ายลูกวัวหย่านมแล้วก็น้ำเชื้อครับขั้นต่ำก็เริ่มที่
ครับ
200,000
200,000 บาทนะครับ
ครับ
เป็นพ่อนอกแม่นอก ส่วนใหญ่
ใช่ครับ
นะครับ ส่วนใบพันธุ์ประวัติก็ได้ของต่างประเทศเลย
ครับ
นะครับ
น้ำเชื้อของพ่อพันธุ์ที่ทางฟาร์มเรานำเข้ามาครับ
ครับ
ครับก็จะ
ก็มีพ่อพันธุ์อะไรบ้างครับกี่ตัวที่นี่
ตอนนี้ที่มีจำหน่ายอยู่ก็มี Beefmaster 2ตัวครับ
ครับ
ก็มี เมจิกบับบ้าที่เราพาไปดูเมื่อ
ครับ
ตอนต้นคลิปนะครับ
ครับ
ก็จะเป็น โดสละ400 บาทชุดละ
ครับ
4,000 10 หลอดครับแล้วก็จะมี Beefmaster ที่ตอนนี้อยู่ศูนย์รีดก็คือเจ้าแอมพายครับ
แอมไพร์
ครับ
นะครับ
ตัวนี้แอมพายก็ โดสละ800ชุดละ 6,000 10 หลอดครับ
ครับ แล้วก็ V8 ยังไม่ได้จำหน่ายเนาะ
V8 เดี๋ยวในอนาคตอาจจะมีต้องติดตามทางหน้าเพจครับความเคลื่อนไหวครับ
ติดตามทางหน้าเพจนะครับ ส่วนใครอยากจะรับน้ำเชื้อก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับ
ติดต่อที่ฟาร์มได้ครับ
แล้วก็ไปที่ตามงานประกวดก็มีจำหน่ายเนาะ
ใช่ครับ ครับ
นะครับ ก็สามารถเลือกหาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับเอาวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอเอ็มนะครับที่มา
ใช่ ครับ
พามาเยี่ยมชมฟาร์ม DG Ranch นะครับ แล้วก็มาแนะนำเก็บความรู้นะครับ ให้เกษตรกรที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผม WasanNoy ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ